การกระทำอันน่าละอายของโรนัลโดก่อนจะยิงจุดโทษพลาด ลิสบอน สะเทือนขวัญกลางดึก คริสเตียโน โรนัลโด สัญลักษณ์แห่งความเยือกเย็นและความภาคภูมิใจ กลายเป็นจุดสนใจของเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจากการกระทำอันเย่อหยิ่งของเขา และตอนจบที่ขมขื่นที่สุด ในนาทีที่ เจ็ดสิบ ของการแข่งขันระหว่างโปรตุเกสและไอร์แลนด์ โรนัลโดโกรธเมื่อเคเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูจงใจทำให้เสียเวลา CR7 เข้ามาหา ปรบมือประชดประชัน แม้กระทั่งหยิบลูกบอลขึ้นมาแล้วโยนใส่คู่ต่อสู้ พร้อมส่งสัญญาณว่าเร็วเข้า เตะเลย ท่าทางเย่อหยิ่งนั้นทำให้อัฒจันทร์ระเบิด และแล้วโชคชะตาก็สวนกลับทันที ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด โปรตุเกสได้รับลูกโทษ โรนัลโดก้าวขึ้นไปที่ระยะ สิบเอ็ด เมตร ดวงตาของเขาเย็นชาดุจเหล็กกล้า ทั่วทั้งสนามกลั้นหายใจ แต่ลูกยิงของเขาพุ่งตรงเข้ากลางสนาม และเคลเลเฮอร์ก็เซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ยังไม่จบแค่นั้น ผู้รักษาประตูชาวไอริชยังกระโดดขึ้นฉลองต่อหน้าโรนัลโด ราวกับตบหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกส ส่วน CR7 ก้มศีรษะและปิดหน้า กลืนช่วงเวลาอันน่าอับอายที่สุดของเขาในเสื้อทีมชาติไปเงียบๆ คาเจ็ด แม้จะหยิ่งผยองแต่ไร้ความสามารถ แต่ก็ต้องพบกับจุดจบอันขมขื่นจากการกระทำของเขา